โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม uke-uke นะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Mini World Block Art กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว map ที่คนไทยเป็นคนสร้างนะครับผม map นี้คือ dropper 4 นะครับผมเป็นคนนี้เขาจะสร้าง dropper หลาย map แต่ผมว่าหยิบ map มาเป็น map ที่ 4 ที่เขาสร้างนะครับซึ่งคนโหลดเป็นล้านเลยนะก็ทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเลขเอาไว้ด้านล่างครับก็เอาไปกรอกนะครับผมแล้วก็โหลดไปเล่นกันได้นะโอเคมาผมไม่เคยเล่น dropper ในเกม Mini World เลยนะไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันว่าแต่ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวไอ้ยังวะนี่อะไร นี่ save ปุ่ม save อันนี้เป็น heal เหรอกระเป๋า heal นี่อะไรเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือ item อะไรบ้างนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเหมือนเป็น spinner แต่ว่าอาจจะใช่ก็ได้เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันทำอะไรได้อ้าวกูตาย <laughs> อ๋อเหมือนรีอันนี้เหมือนรีอันเนี้ย อันนี้คืออะไร อันนี้ขายของ อันนี้น่าจะฮิวโอเค อุ้ยข้างล่างมีเลข4โอเคผมจะเตรียมโดดลงไปแล้วนะฮะต้องโดดไปตรงน้ำหรือเปล่า ย่า ตรงนี้มั้งต้องลงนี่ยังลง ไม่ใช่ ไม่ใช่ลงเลข4 <laughs> ลงข้างๆต้องลงข้างๆทุกคน ไม่นะ ผ่านไปเนี่ยเอาข้ามโอ้โหชนขอบก็ตายเหรอชนขอบก็ตายทุกคน <laughs> มันโหดจังวะ ต้องลงตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว มันต้องไปทางไหนวะ <laughs> เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย อุ้ยนี่ไงลงน้ำโอเคต้องลงตรงนี้พอดีนะครับมันจะมีสีน้ำเงินที่เข้มที่สุด แล้วเราถึงจะลงได้ โอเค มาเรามาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ dropper เลข4อันนี้จุด save dropper 20 ด่านบวกกระโดดโอ้โหมีกระโดดด้วยเหรอ นี่ไงเลขนะครับ21834022นะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับก็นี่ไงเลขตัวละครพวกนี้เขาก็มีเลขอยู่นะครับ21834022คนสร้างชื่อนุ้ยนะฮะ ก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับอันนี้เขียนว่าอะไรยินดีต้อนรับสู่ map dropper 4ภาคนี้ต้องผ่านทีละด่านเพื่อลดปัญหาเรื่องความ lag และความสูงจะสูงแค่150บล็อกยิ่งสูงยิ่ง lag และมี map กระโดด map สูง150บล็อกจะมีอุปสรรคที่ อาจจะมีอุปสรรคกีดขวางที่ความสูง 100 ถึง 127 บล็อก และเมื่อลงไปถึงข้างล่าง คุณจะต้องกระโดด เมื่อผ่านกระโดดให้ขึ้นท่อและอะไรอะ และประตูจะเปิดและได้คะแนนโดยอัตโนมัติ อ๋อ คือลงไปปุ๊บกระโดดต่อมี map กระโดดแล้วถึงจะผ่าน มี dropper 20 มีกระโดด 20 ขอให้สนุก ผมขอท้าให้เล่นให้ถึงให้เล่นให้ผ่านภายใน 1 ชั่วโมง และห้ามตายเกิน100 ครั้ง คอมเมนต์ด่านสุดท้ายคือด่านอะไร แบบนี้ใช้เวลาสร้าง 363 โอ้ นานมากตั้งแต่ 6 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคม 2019 เดี๋ยว อันนี้มันแค่ประมาณเดือนเองหรือเปล่า 363 วันมันเกือบปี มันเกือบปีเลยนะ ผมว่าไม่ใช่นะ น่าจะประมาณ 36 วันหรืออะไรประมาณนั้นนะ สถิติคนสร้างแบบใช้เวลาเล่น 1 ชั่วโมง 53 นาที จำนวนตายเกิน100 คนสร้างยังเล่นไม่ได้อ่ะ 1 ชั่วโมงมาท้าคนเล่นฮัลโหล โอ้ยตายแล้วมาท้าคนเล่นเฉยเลยอันนี้อะไรเนี่ย บัตรข้ามเลเวล ไอเทมที่ต้องมีในการวาร์ปซื้อได้จากร้านค้านักพัฒนา ก็คือกดอันนี้ จุด ข้ามด่านเข้าไปเพื่อไปในด่านถัดไปต้องมีบัตรข้ามเลเวลถึงจะใช้ได้ อันนี้จะแบบใสแบบเล่นไม่ไหวสุ่มบัตรข้ามเวล 1-2 ใบไหน ผู้เล่นที่รักจำนวนครั้งโฆษณาของคุณวันนี้ <laughs> โอเค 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 อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ การตาย ไอ้เลข4นี่คือเอาไว้นับการตายไง คือผมตายมาแล้ว4 ครั้ง แต่เราจะไม่นับอันนี้ไหมอันนี้มันไม่นับว่าเป็นจุดเริ่มเล่นอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยนับใหม่แล้วกันนะ ลุยเลย แบบไม่มี reset กลัวคนเล่นไม่ไหว คุณสามารถออกแบบได้ คุณจะอยู่ที่เดิม สวย สุ่มไก่ย่าง10 ตัว โอเค สรุปไม่ได้อะไรเลยนะครับ กดไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค ไปลุยเลยดีกว่าปะเฮ้ย เฮ้ย ลอยขึ้นไปไหนอะเฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนเนี่ย เฮ้ย มันลอยขึ้น ลอยขึ้นฟ้า ตืดหูอย่างสูง สูงจัด โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอเค เลเวล1ป่าไม้ใช้เวลาสร้าง 23 วัน ถ้าเล่นไม่เป็นจะยากนิดๆ แต่ถ้ารู้ทางลงแล้วจะง่าย แบบนี้นี่เองนะ ถ้าไม่ได้เกมบั๊ก เอ้ย ถ้าใช้ไม่ได้เกมบั๊ก ลองลบ map แล้วโหลดใหม่ นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้ไปเวล2ทันที โอเค เราไม่ใช้ฮะ แล้วตรงนู้นไปไหนเนี่ย เมื่อขึ้นมาจากตรงนี้ประตูจะเปิด และได้คะแนนอัตโนมัติ อ๋อ เราต้องไป โดดก่อนนะ แล้วก็ ค่อยขึ้นมาจากตรงนั้น โอเค โอเค ลงตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน รู้สึกว่าเกมนี้ใบไม้มันก็คือ โดนเหมือนกันนะ เฮ้ย ต้องลงน้ำตรงกลาง แตกหนึ่ง โอเค ถือว่าทดลองเล่น อุ้ย แตกสองนี่เดี๋ยวผ่านไงอะ ต้องหาจุดโดดวะต้องหาจุดโดดก่อนอะ ตรงกลางไปเลย เฮ้ย อ๋อ เรียบร้อยดีครับ ตรงกลางอะเรียบร้อยดีครับ อุ้ย ไปทางไหนอะ เรียบร้อยดิตรงมุมแบบมันเข้าได้เว้ยแต่มันไปถึงตรงกลางไม่ทัน รู้แล้ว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 ผ่านยังไง รู้แล้วผ่านยังไง ต้องลงมุมนี่แหละแล้วก็พอมันใกล้ปุ๊บเราต้องไปตรงกลางให้ได้ เนี่ย เอ้ยมันเกือบถึงแล้วอะ มันเกือบอยู่นะมันเกือบอยู่นะ จริงๆผมอยากมองข้างในว่ะ ผมอยากมองจากข้างล่างขึ้นมามันจะเห็นจุดที่เราเล่นได้เว้ย ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยผ่านแล้วว้าว กูผ่านแค่นี้แหละ ไงต่อ แล้วขึ้นไง ผ่านแบบ dropper แต่ยังเหลือปลากลัว ปลากลัวทางไหนนี่ตรงนี้หรือเปล่า ฟิงฟิงฟิง นี่ไง ตรงบล็อกใบไม้จะมีบล็อก อะไรอะล่องหน คลิกที่บล็อกเพื่อ save point โอเคใบไม้มีบล็อกล่องหนอ้าว มึงติดอะไรล่ะเนี่ยอ๋อต้องโดดอย่างนี้ อ้าว โอเค ฮึบ เอ้ยขึ้นไม่มันมีบล็อกล่องหนจริงเว้ยทุกคนแต่ว่าบล็อกล่องหนมันวางแบบกวนตีนอะ ง่ายๆอ่ะเอ้าแค่นี้ก็ตายเหรอ แค่นี้ก็ตายเหรอ อันนี้ผ่าน ฮึบ โดดไปนู่นเลยอะไรไว้ง่ายกว่ากันวะ อันนี้ play safe โอเค ผ่าน ว้าวกูผ่านด่านหนึ่งแล้ว <laughs> ภูมิใจ ภูมิใจในตัวเองยังไม่ถึง อ๋อคือมันขึ้นนานอยู่นะเนี่ย ประตูเปิด1คะแนนเหรอ วินี่ด่านหินว่ะ save ก่อนเลย ด่านหินนะฮะทุกคน ฮิวแป๊บ ไปทางไหนวะ ทางนี้ ยังไงมันก็ต้องรูแถวๆนี้แหละ แล้วผมเชื่อว่ามันต้องลงตรงกลางนั่นไงนั่นไงอ้อ บังอาจนะบังอาจนะบังอาจหลอกผมได้โอ้ชีต ลงตรงกลางลงตรงกลางก่อน โอ้ยากว่ะ แต่มันจะมีจุดได้อยู่อะเมื่อกี้ที่เราลงไปรอบแรกอะรอบแรกคือฟุกมากเลยลงถูกทางนี่รูนี้รูนี้รูใหญ่ๆนี่ รูที่แบบม่วงๆเนี่ยฮะถ้าเราลงดีๆอะ มันถึงอยู่แล้วนี่ มันยากตรงไหนครับ เฮ้ยอันนี้รอบนี้ไวว่ะ เลเวล2ด่านกระโดดหน้าผาทึบ ลงไปเป็นลาวา เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย วู้ฮู้ เอ้ยได้ รอบเดียวผ่าน สวยงามสองด้าน ผมที่เสียดจริงๆ เสียดจัดจัด วุม เอ๊ะมีภูด้วยเนี่ย ติว ติว เอาใหม่เอาใหม่ กวนตีนแหละดูออก เออ save ก่อนเลยนะฮะ นี่เป็นแบบโดดแร่ อู้เป็นเหมือง เฮ้ยมันลอดช่องรูตรงกลางได้ทุกคน เฮ้ยมันเป็นบันไดเฮ้ยนั่นไงน้ำเฮ้ยมันต้องลงรูนี้มันต้องลงรูนี้จริงๆ ถูกแล้วเรามาถูกทางแล้ว นี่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  อุ้ย เนี่ยมันจะมีช่องอยู่ตรงนู้นอะตรงฝั่งนู้นอะเออ โอ้ยช็อต ยากหน่อยนะผมว่าด่านนี้ยากนะคิดว่ายากเลยแหละ ไม่ได้เราต้องโดดแบบ ชิดฝั่งเนี้ยเออฝั่งเนี้ยได้ เนี่ย เอาเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ทำไมเราไม่เจ็บวะเออฟุกเว้ย ฟุกไม่เจ็บเฉยโอเคก็ดีก็ดีก็ดี ไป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  <laughs> ดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะ ให้มันง่ายบ้างอุ้ยไปไงอะ ฮึบ ฮึบ ไป ฮึบ เอาไงอะอย่างนี้ยังไงอะ เฮ้ยบ้ามันไม่ถึง บากายาโนไม่นะ หัวร้อนเป็นเหตุสังเกตได้โอ้ ฮึ อะ ฮึโอ้ว้าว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  ว้าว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  ว้าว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  ว้าว กี่ด่านแล้ววะ <laughs> กี่ด่านแล้วไม่รู้อะด่านทะเลทรายหมู่บ้านทะเลทรายใช้เวลาสร้าง17วัน ตรงนี้หรือเปล่า ต้องลงตรงไหนอ่ะ ลอง ลงไปเป็นลาวา อย่าบอกนะว่าต้องลงตรงลาวาน่ะ มีหลายขั้นด้วยมีหลอกหลายขั้นไม่ให้เห็นข้างล่างยากไปอีก ยากไปอีกต้องตาไวลงรูนี้ลงรูนี้รูนี้ไม่ทันไหมล่ะ อุ้ย ยากเกิน ฟึบ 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 อ้าว แล้วก็ลงมาแบบไม่เจ็บแต่ผ่าน แต่ผ่านถ้าลงมาได้แล้วไงต่อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ วู้ฮู้ ผ่านเว้ยวู้ฮู้ อุ้ยมันหนืดมันหนืด อ่ะ ฮอริช ไอ้100 อันน่ะตัดทิ้งไปได้เลยเฮ้ยมันใช่มันใช่มันใช่ ไอ้ตาย100 ครั้งอะตัดทิ้งไปได้เลย เอ้าล่วง <coughs> ตาย100 ครั้งตัด ตัดทิ้งเลยแต่ว่า1 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีรุ้นหรือว่าต้องแบบจัม แบบนี้ หรือเปล่าใช่ไหม ผมว่าเอ้ย ผมว่าใช่ผมว่ามันมีสิทธิ์ใช่สูง ฮึบเอ้ามึงไม่จำมามันไม่ดึงดึงอ่ะ มันก็จะเร็วยาวเลยแบบนี้ เอ้ย เฮ้ยผ่าน <laughs> ผ่านเฉย กูไปโดดป้ายอยู่ตั้งนานมีโดดอย่างนี้แต่แรกก็จบ ฟุง เย่ ผ่าน ไปครับ ดาบสายลุงกระจกสายรุ้งใช้เวลาสร้าง36 วันกระโดดลงไปตรงกลางจะง่ายสุด ผมทุบบล็อกออกไปเยอะมากตรงกลางเหรอโอ้โห โอ้ ใครจะไปผ่านวะเนี่ย คือบล็อกมึง บล็อกใส่มากบล็อกใส่โอ้ นี่ตรงกลางแล้วนะ อู้ อันนี้ยากเลยอ่ะอันนี้ยาก <laughs> ยากจัดเลยอ่ะ อ้าว เฮ้ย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 ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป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 อ้า เอ้ย เอ้ย นี่คือยังบัวไม่เห็นบล็อกเลยนะแต่คือแบบตายแล้วอ่ะ เฮ้ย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 อันนี้ตรงอย่างเดียวว้าวตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่เท่าไหร่อะครับน้องๆผมว่าผมควรพออะ ถ้าผมผ่านอันนี้ได้ผมเลิกเลย ผมรู้สึกว่าผม ล้าหัวใจล้าหัวใจมากๆหัวใจมันเจ็บช้ำการตายบ่อยๆนี่มันแบบ วนลูปอะผมเข้าใจพระเอกรีซีโร่เลย แบบตายบ่อยๆนี่มันเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะนี่ขนาดแบบกูไม่เจ็บนะ <laughs> ขนาดไม่เจ็บ แต่ร้อนเล่นที่มือร้อนที่หัว น้องๆอาจจะบอกว่าพี่กากใช่ครับพี่กากครับผม ไม่มีอะไรปฏิเสธนอกจากผมกากครับ โอ้ โห ผ่าน เล่นที่มือร้อนที่หัวของจริง ไม่ต้องมายินดี โอ๊ยทำไมเราเกาะไปกับไอ้นี่ด้วย คือ มี20ด่านผมเพิ่งถึงด่านที่6เซฟไว้ก่อนเอาเป็นว่าถ้าน้องๆอยากให้เล่นอีกเดี๋ยวมาเล่นให้ดู คอมเมนต์เอาไว้แล้วกัน นะครับ ยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาลองความยากกันได้เดี๋ยวผมทิ้งเลขไว้ให้นะครับ โอเควันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะ